มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลรัฐธรรมนูญ นัดถกปมถือหุ้นสื่อพิธา 19 กรกฎาคมนี้ หากรับคำร้องจ่อถูกสั่งหยุดหน้าที่ 17 กรกฎาคม 2566 มีรายงานว่าวันที่ 19 กรกฎาคมนั้น จะมีการประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญก็คือเรื่อง เสนอเพื่อพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าสมาชิกภาพของสสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และหัวหน้าพรรคก้าวไกลสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตรา 98 วงเล็บ 3 หรือไม่ ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวกับคุณสมบัตินายพิธากรณีถือหุ้น ไอทีวี 42,000 หุ้น โดยอยู่ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องพิจารณาที่ 23/2566 ทั้งนี้มีการระบุหมายเหตุพิจารณาขยายระยะเวลาการเสนอความคิดเห็นของตุลาการคณะที่ 1 ต่อศาลตามพรป.ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 31 และพิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่ โดยกระบวนการพิจารณาคุณสมบัติสสของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หากศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้ว จะพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงตามคำร้องและหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจริง จะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย และให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน 15 วัน รวมทั้งอาจสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาวินิจฉัยด้วย อย่างไรก็ตามเอกสารดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามาจากศาลรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ